โอ้โห
ปลื้มมากเลยครับอ้าวเด็กๆก็ลุกขึ้นยืนเลยเปิดปากถุงรับนะครับ
ปลาบปลื้มปิติใจมากๆเลย วันนี้ก็มีน้องๆเยาวชนนะคะ อนาคตพระภิกษุแล้วก็เณรสามเณรลูกต่อไปนะคะ
แน่นอนแน่นอนเลย
ก็ได้มาช่วยกันถ่ายบาตรกันอีกด้วยนะคะ
ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ
ในช่วงนี้ก็ให้ใส่บาตรตักบาตรด้วยจิตที่อเลิกเบิกบานในบุญนะคะ
วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เป็นของจริงที่ดีจริงที่แท้จริง
ต้องขอกราบขอบพระคุณพระครูปริยัติกิจจิวิมลนะคะ
เป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้
เจ้าคณะตำบลคลองห้าเจ้าอาวาสวัดตะวันเรืองและก
ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก
็คณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดเกิดการอุดมและ วัดพระธรรมกายนะคะก็เป็นวัดพี่วัดน้องทุกๆวัดเป็นลูกพระพุทธเจ้า
i Channel ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ i Channel
เช่นเดียวกันนะคะเรา
ถ่ายทอดพิธี
ครับก็แต่คณะ
ก็ได้มา
ตักบาตรเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
สงฆ์ครับก็ขอความเมตตาได้วนอีกรอบหนึ่งนะครับ
รูป เพื่อ นำข้าวสารอาหารแห้ง
แล้วก็
เดี๋ยวเดิน
ไป
จะได้เป็น
วนอีกรอบก่อนเดี๋ยวจะ
ช่วย
ผู้ชาย
พลาด
ผู้ประสบภัยที่สิบสี่
เป็นผู้ชายก็มาช่วยน้องๆ
จังหวัดชายแดนภาคใต้วัน
ถ่ายบาตรได้เลยนะครับที่เป็น
ค่ะ
นี้ก็
ผู้ชายเนาะ
ดูนะครับ ด้านหลังผมนะครับ
ผู้หญิงก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ
เห็นไหมครับ
อ่านะครับตอน
เป็นพิธี
ให้ใส่
นี้โอ้โห
ตักบาตรที่
ด้วยความปลาบปลื้มปิติเบิกบานใจ
เอาเอาถุงถุงนะครับเอา
บิ๊กซีคลอง
นะคะ
ถุงใส่ถุงใส่อ่าถุงใส่นะ
สาม นะครับ
ใช่
ครับ
ตำบล
ช่วยกันถ่าย
อ่า
คลองสาม
บาตรนะคะ
นิมนต์นิมนต์วนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เพราะว่าพวกเราวันนี้มาคึกคักมากเลย
พระที่มารับบิณฑบาตก็มีพระจากวัดเกิดการอุดม
คนมากันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็
วัด พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ก้าววันต่อไป
โอ้โห
และวัดพระ
ในช่วงนี้เดี๋ยว
วันไหน
ธรรมกายเป็นการร่วมด้วยช่วยกัน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในการตักบาตรในครั้งหน้านะคะ
ในวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด
ก็คือวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่นะ
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
จัดต่อเนื่องทั้งเสาร์และอาทิตย์เลยนะคะดังนั้นท่านสาธุชนทุกท่านผู้รักบุญกุศลนะคะ
เป็นการร่วมกันทำความดีร่วมกันที่จะ สร้างบุญกุศล
ไม่พลาดในการสั่งสมบุญบารมีแม้วันหยุดเราไม่หยุดสร้างบุญวันพรุ่งนี้ไปร่วมตักบาตรกันค่ะ
ที่จะนำข้าวสารอาหารแห้งไปให้ ผู้ประสบภัย ในภาคใต้และในทุกภูมิภาค
ที่หมู่บ้านวราลักษ์นั่นเองนะคะ
ซึ่ง จะเกิดขึ้นบ่อยในระยะนี้
เลยบิ๊กซีไปนี่แหละ
นอกจากนั้นก็มีพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับลูกหลาน
แต่เลยบิ๊กซีไปนิดเดียวได้ข่าวท่านประธานหมู่บ้านวราลักษ์ก็มาด้วย
มามา
ชาวคลอง
วันนี้
ทุกงานเลยบอกขอจัด
สาม ลูกหลาน
ใช่
มั่งแล้วมาตัด
พนักงานของบิ๊กซี วันนี้มอบไป
หมู่บ้านในตัวเองก็ไม่
วันนี้
จำนวนประมาณ
ได้ตักนานๆที
ก็เลยขอมา
เก้าสิบทุน
พรุ่งนี้
ชวนเป็นพิเศษเลยนะคะ
มีประธานหมู่บ้าน
อ่าพรุ่ง
หมู่บ้านวรา
มี
นี้
ลักษ์นะคะโอ
ผู้นำชุมชน้
อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะเลื่อนขึ้นไปด้านหน้าแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในวันพุธที่ยี่สิบห้ามกราคมมีการตักบาตรที่ตลาดไอยรานะคะ
นะครับมา ร่วมในพิธีตักบาตรเป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของชาวพุทธ ไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แต่มีหัวใจรวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่จะ
และก็วันเสาร์ที่ยี่สิบแปดมกราคมตักบาตรที่แมคโครคลองสองนั่นเองค่ะ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน และมอบทุนให้กับลูกหลานซึ่งเป็นลูกหลานของคนไทยและเป็นผู้สืบทอด
และวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ามกราคม ปิดสิ้นเดือนนะคะวันอาทิตย์สุดท้ายเราไปตักบาตรเฉลิมฉลองชัยนะคะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อายุพระพุทธศาสนาต่อไป นี่คือกิจกรรมดีๆอีกโครงการหนึ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ได้ทำมาอย่างต่อเนื่อง
น้ำท่วมนะคะที่ตลาดไทยโอ้โหตักบาตรกันยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ
เป็นเวลาประมาณเกือบยี่สิบปีและวันนี้ยังคงทำอยู่
ก็เรียนเชิญท่านสาธุชนไปตักบาตรกันได้และประชาสัมพันธ์ในช่วงสุดท้ายนะคะ
และจะทำต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความดียังคงดำเนินต่อไป
ในวันนี้นอกจากเรามีการตักบาตรช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแล้วเรายังมีจัดจำหน่ายเสื้อนะคะ
ความจริงนี้ใครจะมาลบล้างใครจะมาใส่ร้ายบิดเบือนยังไงก็เป็นไปไม่ได้
รุ่น Limited Edition พิเศษนะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะได้ที่บริเวณด้านหน้าตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
เพราะภาพที่เกิดขึ้น ตัวบุคคลที่มาเป็นสักขีพยาน
เสื้อผ้าเนื้อยืดเกรด A นะคะเสื้อยืดเกรด
คนที่มาวันนี้มีหลากหลายทั้งเป็นชาวบ้านทั้ง
A ด้านใดอยากไปร่วมบุญกุศลก็ไปร่วมบุญซื้อได้เลยนะคะ
ข้าราชการนะครับทั้งพนักงานบริษัท
มีสี่ลายด้วยกันด้านหน้า
มีลูกเล็กเด็กแดงเรามาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือของจริงที่เกิดขึ้นจริงๆในวันนี้
ในช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาพบกับช่วงนายกแดงพบประชาชนนะคะก็เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกดรวิสารทัดดาเลยค่ะ
ในวันที่วัดพระธรรมกายโดนรุกกระหน่ำจาก กลุ่มบุคคลซึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เอ่ย
อนุโมทนาบุญด้วย
สวัสดีค่
เอ่ยอ้าง
ครับ
ะสาธุ
ว่าจะมาปฏิรูปศาสนา
เดี๋ยวก่อนอื่นพรุ่งนี้ใช่ไหมที่วราลักษณ์ใช่ไหม
แต่ว่าการกระทำ
ใช่ค่ะ
เอา
เป็นยังไง
ท่าน
ท่านประธานวราลักษณ์อยู่ไหนอ่ะ
ก็ฝากสาธุชนไปลองคิดกันดูแต่วัดพระธรรมกายซึ่งกำลังถูกรุกไล่
อาจารย์วิเชียรอยู่ไหนมาประชาสัมพันธ์หน่อยมาเชิญชวนหน่อย
อ่า
ถูกโจมตีก็มาทำกิจกรรมที่
อาจารย์วิเชียร โอ้พรุ่งนี้จะไปบ้านของท่านแล้วท่านไปไหนอ่ะ
ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชาวพุทธ นะครับก็อยากฝากเรื่องนี้ให้พี่น้องที่กลางๆได้นำไปคิดว่า
นะอย่าลืมนะครับวราลักษณ์อยู่ใกล้ๆนี้เองครับดูว่าหมู่บ้านวราลักษณ์นี่นะมีพิษเป็นหมู่บ้านเดียวนะที่น้ำไม่ท่วม
เรื่องจริงมันเป็นยังไง Ai Channel ยังทำหน้าที่ต่อไป
นะฮะ น้ำไม่ท่วมเลยหมู่บ้านนี้นะเมื่อปีสี่เมื่อปีห้าสี่น้ำไม่ท่วมเลยใช่อาจารย์นะ
ผมยังขออนุญาตสวมหมวก และขออนุญาตสวมแว่นเนื่องจากว่า
นะเอาอาจารย์เชิญชวนหน่อยวันพรุ่งนี้
ยังไม่มีคิ้วนะครับ
ครับก็
Ai Channel ประจำวันนี้ขอนำเสนอความจริงประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ
ขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ หลวงพ่อพระครูปริยัติกิจวิมล วัดตะวันเรืองซึ่งคุ้นเคยดีครับกับ วรารักษ์ครับ ก็ขอ กราบเรียนเชิญ ผู้มีบุญทุกท่าน